ข้าพเจ้าในกิจกรรมารเรียกิ่งพันธุานางที่แปดับเอมนที่สิบตอนที่1ขเจ้ามาเชิญรักจันกุลขอถวายเสียงสาาอกฤนมนต่างไปผู้ชายผู้ชยูชายูยผว่าการทไหก บูชาพระพภรีพินอาหางสมาสมุทโธุฬงบุริโตคุณนี้อะไรจากทิศตะวัหางพุทธังทำมังนัุ้เชมิทำนังังนบูเมิาถมบส่วนจุนทรามันตาจักรวาลสุขักรเสกุเทวตานธรรมันมนัตธรมมังรักมจลเปริกเกมอเนจิเปรถ้ามีจเกตเกี่ยกัเนตเกะ่ยวกนบเรยกเพยงว่าเรยกนั้นนอเนี้ทำนองนันนงน ธรรมะสโลธรรมะวันตาธรรมะนังโรยธรมวันตาธรรมะนัโรยธรรมะมันตาสบทสวดอุปพะพาณะนัมังการนโมตศวัตวัสมาสานโมทาวัตุัสัสมารถานนโมวโตถตัมารถสานนโมัตตัวตสมาสานหาทดธรรมปารยุตังธะนังกระามิธรรมังธนังกัฉามิสอง้างธรนั่งกระฉามพุทิยมปีพุทธังธนังกระามพุทิยมปีธรรมังธนังกระามิุยมปีสังขางธรนังกัะฉามิ สติยมปีพุทธังานังจามิสตยมปีธรรมังานังจามิตยมปีสังฆังนัจามิอบบส่วยังถานัติมทะนังอันยังพุโตเมทนังวะลังเอเทนะตจเนนะตุลิยุตานะตเมทนังอันยังธรรโมเมทนังวะลังเอเทนะตจเนนะตุนิยุตานติเมทนังอันยังธรรมโมเมทนังวะาังเอเทนะตจนนะตุิุตตนัตเทะนังอันยังธรรมโมเมทะนังว่าตังเอเทนะตจเนนะตุลิยุตตานัตเทะนังนังธมโมเมทะน ตังทำเหยาวิจารย์อภิษฐรัตน์ัจธรมวิโรู่กลงโลกแม่เหยียดใอะไรเกิดกันจีอรกตัง <inaudible> なかなか。